ตัดต้องต้องตัดตามตามขวางเอาตัดเลย
โอ้ตัดได้บ่ล่ะ
ได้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 
แข็งเด้อ
สับเลยตามตามตามขวางมันจะมีเสียนอยู่ เอาใส่เขียงเพียงท่าน เราใส่ใส่เขียงน่ะ
ย่านเงียงมันเดียวนะ
เอ้ยก็ตัดออกกันหนูตัดเงียงออกกันเอาเสียนขาวออกเนี่ย
อืม
ถ้าบ่ออกนี่ใส่เครื่องเทศ เบิดตลาดกับบ่ เสาขาว
อืม อืม
อันนี้ปลาบึกไส้หาโลครับเนี่ย ถึกแห กับบ่ใหญ่ดอกไส้หาโลครับเพิ่นได้เป็นร้อยกิโลเจ้าของนี่ <laughs> บ่เกินหกเจ็ดโล เพิ่นว่าเป็นปลาบึกพะนะครับเบิ่งตาต่ำๆแล้วก็เบิ่งแขวว่ามีนะครับหรือว่าเป็นบิ๊กไวผมบ่ใหญ่กันแต่ว่าถ้าผิดก็ขออภัยครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้
อืม
ตัดได้บ่
ตัดตัดทั้งนี้เลย ตัดให้มันขาดนั่นเลยเอาเนี่ยครับย้ำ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 อีกก็ได้ เออนั่นแหละ มันจะมีเสียนขาวนะครับ
แข็งอีว่ะ
มันจะมีเสียนขาวอยู่ข้าง
เอาออกยากเลยอ่ะ
เป็นเส้นข้างตัวมั้งครับเนี่ยเส้นข้างตัวที่ดึงออกให้เบิ้ง ตัดจึดเลยมัน
อืม มันจืดบ่ได้ที่มัน
พ้นพอพอไอพอพอคุกก็ตึงมาแล้วครับ
แข็งอ่ะ อืม บ่ชำนาญปานใดมันก็ เบิ่งยากที่เฮ็ดยากคือกัน บ่รู้จักเนาะ มันมาแล้วอยู่
ค่อยนั่นเบิ้ง เอาไม่ได้แหวกพุงออกกันนะ มีเส้นเส้น เบิ้งข้าง
มาพี่มาพี่
เส้นข้าง เป็นเส้นตัวนี้
เดี๋ยวตัดให้ออกกัน
ตัดออกก่อน
มันไข่พร้อมดิ
ปลาสวาย
ปลาบึกปลาบึก
บึกกันละ
ที่ลุงคือขึ้นได้วะ
ฮะ
ขึ้นได้วะ
โอ้ยข่อยบ่
โอ้ยได้
นั่นปานใด
เนี่ยขาวๆเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะขาวๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ฟ้องไว้
เนี่ยขาวๆดึงออกแล้วเนี่ย เนี่ยนะ
ดึงมา
ทิดทิดทิด ดึงดึงดึงเนี่ยมีน้ำมาคีบป่ะดึงเนี่ย
หืม
ตำรวจไปไหน
เนี่ยสีขาวๆเนี่ยเออนั่นละ
ห่วยมันดึงได้บ่นี่
นี่ละ มีน้ำมาแหวะป่ะ
โอ้ยเอามีดมีด
แหกนิดนึงแหกแหกแหกนิดนึง
เปียอีกหน่อย
เออนี่ละเส้นนี้ครับเส้นขาวมันเออนี่ละ
นี่บ่
เออนี่ละดึงเห็นป่ะขาวๆทิด เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเออนั่นนั่นนั่น
ปลาหางมัน
เออ
ปลาหางมัน
โอ้บ่ออกว่ะ
เอาคือขาด
ไม่คือน้อยเดียว
แค่กี้แค่กี้
ใจบ่งได
แหกอีกแหกอีกเนี่ย
นี่อยู่หมองนี่แหละนี่หมองนี่นี่นี่ขาวๆนี่เห็นอยู่นี่
เนี่ยเนี่ย เอ อ ขาวๆเนี่ย
ปลาหางพ่อ
เออ
เออ
ปลาหาง
ปัดทางปัดทางปัดทาง
ปลาหางด้วย
อืมตัดหาให้เรื่องออกไม่ไม่เข้า คืนนี้
ปลาหาง
ปัดทางปัดทางปัดทางดึงตัดทาง
อืม
ครับ
นี่ล่ะ
อืม
แม่น
ฮะ
เอาทิศทิศดึงออก
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยก็
อันดูแลความปลอดภัยของเด็กหน่อยคือเขา
เห็นปะ
ออกเร็วดิ
ปลอดภัยไว้ก่อน
มันจะเป็นดึงมาเลยเสียวเดียวมันจะออกไม่เป็นเส้นเลย
เดี๋ยวเรื่องแล้วก็สอบ
เอาบ่
บ่ออก
บอก รู้สึกใดมันมันไม่แหกซึ่งนะเพียเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาวน่ะ
เออน่ะดึงเลยดึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเป็นมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสีขาดเจ้าเจ้าตัดหางพุ่นเลย
นี่บ่
เออนั่นละ
ดูมันคอผมมีเรื่องกันเกีย
เออดึงดึง
เนี่ยขาดแล้ว
มันขาดแล้วแท้
โอ้ยเนาะ
เพราะว่าน่า
เหลืออยู่
ปีนี้ มีขายน่าชวดเมา
เอา
เดี๋ยว
ดึงดึงดึง
เออโหสิกรรมโหสิโหสิ
อืม
ดึงมาได้บ่
บ่ออกว่ะ
ออก
มันจะออกน้ำตาบ่มึน
ดึงดึง
ดึงอยู่ดิ
เดินดึงนั่นละขาวๆเนี่ยสีขาวๆเนี่ย
ดึงอยู่นี่
มาดึง
ดึง
ต้องเป็นแนบมันขาด
เนี่ยขาดอีกแล้ว โอ้ยเอียงว่ะ
เส้นขาวเส้นเดียวนี่นะ
หามา
ถึงเขาเช่นเดียวเอาดึงออกอีกทิศ
เส้นเดียวจนขาว
ว่าแม่นเจ้าตึงหรอบ่
ปิดเลยแล้ว
ไม่แหกอีกแหกอีก แหกอีกดิ
เดี๋ยวจะเฝ้า
แหกระวังมือ ระวังมือเด้อ
เออเอาเอา ปาดมันก็ออกยากเถอะวะ
นี่คือสูตรใช่ไหม พกเขา
ออกยากแท้
ดึงเลย
นี่ดิ นี่เส้นนี่
บ่เป็น บ่รสชาติ
อืม มันดึง คือดึงออกยากเถอะวะ
โอ้ฝรั่งบ่เคยพอน้ำเหรอ
ดึงเลย ดึงเออเออเนี่ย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 
มาแล้ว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 ครับมาแล้วครับ
เออเนี่ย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  เอานี่ออกได้คือจังไหนกับว่าขาวเอาฝั่งนี้ออก
ตี
รอจักหน่อยได้ไหม
อืม
เออเส้นขาวนะครับเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ยครับยุคางเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยขาวๆเนี่ย
นี่แม่นี่บัดนี้เฮ็ดมาได้
เออ
โอ
ต่อบ่ได้
อีกครั้งหนึ่งเหรออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
้ย มีมีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
คือกัน อีกฝั่งหนึ่งมันมีสองฝั่งที่ป่ะเนี่ย
เออ
อันนี้